สวัสดีครับผม red stan วันนี้จะพาไปรับชมรับฟัง เรื่องราวของมิดฟิลด์ชาวสเปน ห้องเครื่องตัวพลังงานของทีม เล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับ เป็นที่รักของแฟนผีจนถึงทุกวันนี้ ชื่อของเขาคือ ander herrera เอเรราเกิดวันที่ 14 สิงหาคม ปี 1989 ปัจจุบันอายุ 34 ปี บ้านเกิดของเขาคือเมืองบิลเบาในประเทศสเปน แต่เส้นทางนักฟุตบอลของเขานั้นเริ่มต้นที่ real zaragoza อันเดเข้าสู่ทีมเยาวชนตั้งแต่อายุ 11 ปี ด้วย passion ในการเล่นฟุตบอลและพรสวรรค์ที่ติดตัวมา ทำให้เขาพัฒนาได้ไวมากในฐานะนักเตะเยาวชน อันเดเติบโตขึ้นมาด้วยการเล่นในตำแหน่งกองกลางและกองกลางตัวรุก เขาเริ่มฉายแววในฤดูกาล 2008 ถึง 2009 กับทีมสำรองของ real zaragoza เขาลงเล่นไปทั้งหมด 10 เกม ทำไป 2 ประตู และถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ทันทีในช่วงกลางฤดูกาลนั้น โดยได้โอกาสลงเล่นไปทั้งหมด 19 เกม ทำไป 2 ประตู มีส่วนช่วยให้ซาราโกซาสามารถเลื่อนชั้นจากลีกรองขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จ ประตูแรกของเขาในฐานะนักฟุตบอลอาชีพเกิดขึ้นในฤดูกาลถัดมา 2009-2010 เป็นเกมเยือนระหว่างมายอร์กาและซาราโกซา แต่น่าเสียดายที่ทีมของเขาแพ้ไปในวันนั้นด้วยสกอร์ 4-1 ฤดูกาลแรกของเขาทำได้ไม่เลวเลยทีเดียว ลงสนามไปทั้งหมด 32 นัดทุกรายการ ทำไป 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ มีส่วนสำคัญช่วยให้ทีมจบในอันดับ 14 และรอดตกชั้นสำหรับฤดูกาลแรกที่ขึ้นมาได้ อันเดอยู่กับทีมจนถึงปี 2011 ลงเล่นไปทั้งหมด 86 เกมทุกรายการ ทำไป 6 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ ก่อนที่ฤดูกาลถัดมา 2011-2012 เขาจะได้ย้ายไปร่วมทีมในบ้านเกิดอย่าง athletic bilbao ด้วยค่าตัว 7.5 ล้านยูโร และประกายแสงของเขาก็เริ่มสว่างมากขึ้น เอเรราเป็นกำลังหลักของทีมตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เข้ามา เขาลงเล่นทั้งหมด 35 นัดทุกรายการ ทำไป 2 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ พาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในรายการบอลถ้วยโคปาเดเร น่าเสียดายที่พ่ายแพ้ต่อบาร์เซโลนาไป 3-0 แต่ก็ได้สิทธิ์ไปเล่นในรายการ europa league รอบคัดเลือกในฤดูกาลถัดไป เขาอยู่กับทีม 3 ฤดูกาลตั้งแต่ 2011 ถึง 2014 ลงเล่นไปทั้งหมด 161 นัดทุกรายการ ทำไป 11 ประตูกับ 22 แอสซิสต์ ในฤดูกาลสุดท้ายเนี่ยเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ช่วยให้บิลเบาจบในอันดับ 4 ในลีก ได้สิทธิ์ไปเล่นบอลถ้วยยุโรปรายการใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟอีกด้วย นั่นทำให้แสงสปอตไลท์ในแดนกลางเริ่มส่องมาที่เขาแล้ว เข้าสู่ฤดูกาล 2014 ถึง 2015 เรื่องราวบทใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ander herrera ย้ายจาก athletic bilbao เข้าสู่ทีม manchester united ภายใต้การคุมทีมของ louis van gaal ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญในการก่อสร้างทีมขึ้นมาใหม่ หลังการวางมือของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเมื่อฤดูกาล 2012 ถึง 2013 เอเรราย้ายมาด้วยค่าตัว 36 ล้านยูโร พร้อมกับโปรไฟล์กองกลางเชิงเทคนิค มีความสามารถหลากหลาย สามารถเล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับ ด้วย passion และความทุ่มเทที่เขามอบให้กับทีม เขาใช้เวลาไม่นานก็สามารถเข้าไปอยู่ในใจของแฟนๆได้ ประตูแรกของเขาในสีเสื้อปีศาจแดงเกิดขึ้นในเกมลีกนัดที่ 4 เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Queen's Park Rangers โดยเจ้าตัวสามารถทำประตูได้ในนาทีที่ 36 พาทีมขึ้นนำ2ประตูต่อ 0 โดยการแอสซิสต์ของเวนรูนี่ และในเกมเดียวกันเขาก็สามารถทำแอสซิสต์ได้ด้วยเช่นกัน โดยที่เป็นการแอสซิสต์คืนให้กับรูนี่ทำประตู 3-0 ให้กับทีม และเกมนั้นจบด้วยชัยชนะ 4 ประตูต่อ 0 ฤดูกาลแรกที่ manchester united ก็ถือว่าปรับตัวได้ดี ลงเล่นไปทั้งหมด 31 นัดทุกรายการ ทำไป 8 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ ช่วยให้ทีมจบอันดับ 4 ในลีก ได้สิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟ ฤดูกาลถัดมา 2015-2016 อันเดยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและเป็นตัวหลักในแดนกลางของทีม ลงเล่นไปทั้งหมด 41 นัดทุกรายการ ทำไป 5 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ มีส่วนช่วยให้ทีมคว้าแชมป์บอลถ้วย FA คัพในฤดูกาลนี้ แม้ว่าในนัดชิงชนะเลิศจะได้นั่งอยู่บนม้านั่งสำรองจนจบเกม แต่รอบก่อนๆนั้นเขาคือผู้เล่นคนสำคัญที่พาแมนยูเข้ามาจนถึงรอบชิงชนะเลิศได้ โดยเฉพาะในเกมรอบรองเจอกับเอเวอร์ตัน ในสถานการณ์ที่เสมอกันอยู่1ประตูต่อ 1 เอเรราถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรอง แทนที่ของมาริอันเฟลไลนี่ในนาทีที่ 87 เขาสามารถทำแอสซิสต์ประตูชัยให้กับอองโตนี่มาซิยาลได้ในนาทีที่ 90+3 พาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและคว้าถ้วยรางวัลได้ในท้ายที่สุด ถือเป็น trophy แรกของเจ้าตัวในฐานะนักฟุตบอลอาชีพอีกด้วย แต่ก็น่าเสียดายที่ผลงานในลีกนั้นแมนยูจบเพียงอันดับ 5 เท่านั้น ได้ไปเล่นแค่รอบแบ่งกลุ่มรายการ europa league ฤดูกาล 2016 ถึง 2017 เข้าสู่ยุคใหม่ของแมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของ jose mourinho เอเรรายังคงอยู่ในแผนการทำทีมแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนโค้ชก็ตาม เพียงแค่เกมแรกของซีซั่นก็เปิดประเดิมได้อย่างสวยงาม เอเรราถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรอง ช่วยให้ทีมเก็บชัยชนะในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้า trophy แรกของซีซั่นนี้ไปได้ อันเดเป็นกำลังหลักของทีม และมีส่วนสำคัญช่วยให้ทีมคว้าดับเบิลแชมป์ในซีซั่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายการ carabao cup รอบชิงชนะเลิศ ระหว่าง manchester united และเซาท์แฮมป์ตัน ander herrera อยู่ในรายชื่อ 11 ตัวจริงของเกมนี้ แมนยูไนเต็ดขึ้นนำก่อน2-0 จากซลาตันอิบราฮิโมวิชและเจสซี่ลินการ์ด แต่ก็โดนตีเสมอ 2 ลูกติดๆกันจากมาโนโล กัปเปดินี เกมยืดเยื้อไปจนถึงนาทีที่ 87 อันเดขยับตัวมาอยู่ทางฝั่งขวาของกรอบเขตโทษ รับบอลมาจากมาซิยาลและตักหยอดๆเข้าไปให้กับสลาตันโหม่งประตูชัยให้กับทีม จบด้วยสกอร์3-2 ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ carabao cup ในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จ และในรายการยุโรปอย่าง europa league นั้น เขาก็มีส่วนสำคัญอย่างมากที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์มาครองไว้ได้ โดยที่ในนัดชิงชนะเลิศระหว่างอาแจ็กและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอเรราได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนาทีที่ 47 ของเกม แมนยูไนเต็ดได้ลูกเตะมุมทางฝั่งขวา โดยตามตำแหน่งแล้วเนี่ยเฮนริก มคิตยานต้องยืนอยู่หน้ากรอบเขตโทษ เพื่อป้องกันเกมสวนกลับของอาแจ็กแต่เจ้าตัวนั้นโดนใบเหลืองไปตั้งแต่นาทีที่ 31 ของเกม ถ้าอาแจ็กได้สวนกลับและต้องตัดเกมเนี่ยมันก็เสี่ยงที่จะถูกไล่ออกจากสนาม ทำให้เอเรราตัดสินใจบอกกับเฮนริกว่าให้ไปยืนในกรอบเขตโทษรอทำประตูได้เลย เดี๋ยวเขาจะรับหน้าที่ตรงนี้เอง และนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้ ฮวนมาต้าเปิดลูกเตะมุมเข้ามากลางกรอบเขตโทษ คริส สมอลลิงมงกดลงพื้นเด้งขึ้นมา และที่ตรงนั้นเอง เฮนริก มคิตยานยืนรออยู่ แม้ว่าจะโดนกองหลังฝั่งตรงข้ามดึงเอาไว้ แต่เฮนริกก็พยายามยกขาตวัดบอลเข้าประตูไปจนได้ เป็นประตูขึ้นนำ 2-0 และจบเกมด้วยสกอร์นี้ พาทีมคว้าแชมป์ europa league ได้สำเร็จ jose mourinho ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ฉลาดที่สุดที่ผมเคยมีเลย ตอนนั้นเนี่ยผมหงุดหงิดมากนะ เอเรราจับตัวมาคิตยานและส่งเขาไปยืนในกรอบเขตโทษ ผมคิดว่านี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันเนี่ย และผมก็ได้รับรู้สถานการณ์ทั้งหมดหลังจากนั้น ผมยินดีอย่างมากเลยที่มีนักเตะแบบนี้ในทีม เขาสามารถรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้าและปรับตัวได้ดีมากๆ จบฤดูกาลอย่างสวยงามด้วยผลงานการลงเล่นทั้งหมด 50 นัดทุกรายการ ทำไป 2 ประตูกับ 11 แอสซิสต์ ช่วยทีมคว้าดับเบิลแชมป์ carabao cup และ europa league และนี่น่าจะเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดของเขาเลย เรายังมีอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าจดจำในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 เกมบอลถ้วย FA ครับรอบรอง เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ เริ่มต้นจากลูกจ่ายของอเล็กซิส ซานเชสที่ผ่านบอลเข้ามาตรงกลาง และเป็นโรเมโล ลูกากูที่จับบอลเอาไว้ไม่ดี ทำให้บอลหลุดไหลมาอยู่ในแนวไกลปืนของเอเรราที่วิ่งเติมมาจากแดนกลาง ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเป็นประตูชัยพาทีมเข้าสู่รอบชิง แต่ก็น่าเสียดายที่พลาดแชมป์ไปในปีนั้น ander herrera อยู่กับทีมทั้งหมด 5 ฤดูกาล ตั้งแต่ 2014 ถึง 2019 ลงเล่นไปทั้งหมด 189 เกมทุกรายการ ทำไป 20 ประตูกับ 27 แอสซิสต์ คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ 1 สมัย carabao cup 1 สมัย FA คัพ 1 สมัย และ europa league 1 สมัย ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับ paris saint germain แบบไม่มีค่าตัวในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ปัจจุบันนี้เอเรรายังคงโลดแล่นอยู่ในลีกลาลิกาสเปน กับทีมเก่าอย่าง athletic bilbao และยังทำผลงานได้ดีต่อเนื่องในบทบาทตัวหมุนเวียนของทีม ช่วยให้บิลเบาเกาะกลุ่มหัวตารางอยู่ในเวลานี้ ผมขอปิดท้ายคลิปด้วยบทสัมภาษณ์ของ ander herrera ที่พูดถึงการจากลากับ manchester united ในเวลานั้น การจากไปมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เพราะเมื่อ 6 หรือ 5 เดือนก่อนนั้น ผมยังคาดหวังสัญญาฉบับใหม่เพื่อให้ผมได้อยู่ต่อที่นี่ หลังจากฤดูกาลที่ 3 ของผม ผมคาดหวังอะไรเล็กน้อยจากสโมสร เราคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ carabao cup และ europa league ด้วยกัน และผมก็ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมจากแฟนบอล แต่สโมสรไม่ได้โทรหาผมในช่วงซัมเมอร์นั้นเลย เราไม่ได้คุยเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ แต่ว่าพวกเขาคุยกับผู้เล่นคนอื่นๆ มันทำให้เกิดอคติบางอย่างในใจของผม และหลังจากนั้นพวกเขาก็โทรหาผมตอนที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียว ผมรู้สึกว่าสิ่งต่างๆมันไม่เหมาะสมอีกแล้ว นั่นเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากสำหรับผม ผมสู้เพื่อทีมจนถึงวันสุดท้าย ผมไม่มีปัญหาอะไรเลย ผมเคารพสัญญาจนถึงท้ายที่สุด แต่พวกเขาติดต่อมาในช่วงเวลาที่มันไม่เหมาะสมจริงๆ ทั้งตัวผมเอง ครอบครัว และเอเย่นต์ของผมก็คิดแบบเดียวกัน มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ทีมจะมีนักเตะเข้ามาแล้วก็ออกไป แต่สโมสรและตราสัญลักษณ์ยังคงเหมือนเดิม ดังนั้นผมจะไม่พูดอะไรแย่ๆเกี่ยวกับสโมสรแม้แต่คำเดียว เพราะผมก็รู้สึกขอบคุณมากเช่นกันที่ได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ และนี่คือเรื่องราวของกองกลางชาวสเปน ผู้ที่ทุ่มเททั้งกายและใจให้กับสโมสร ฝากผลงานที่ดีเอาไว้มากมาย และได้รับความรักจากแฟนบอลเสมอ ไม่ว่าเขาจะเล่นให้กับสโมสรไหนก็ตาม ander herrera สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ